ใกล้ที่จะคลอดแล้ว ติดตามรับชม บทบาทจากน้องปอยน้องเต๋ากันต่อครับพี่น้อง
จวน ปวดท้องแบบนี้นะ โอ้ย
เป็นไรเพียง หนามเกี่ยวพุงเขาไง
ก็จะบ้าหรือยังไงใครก็จะเดินให้หนามมันเกี่ยวพุงล่ะพี่
มาเดิน มาเดินกุมท้องอะไรของมึงเนี่ยเป็นไง
โอ้ย
เดินไหวเปล่าแล้วรับรางวัลโอ้โห
ไหว
เดินลืมลูก
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับมอบให้กับ
ขอบคุณนะ
น้องปอยนะครับอ่าน้องเต๋าครับ
ขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
หายเจ็บหาย
ขอบคุณนะครับ
จวนฉันปวดท้องแปลกๆอะพี่
มันอะไรมันเป็นไงฮะ
ฉันปวดท้องอะ
มันปวดท้องไง
เอ้ย พี่จวน หรือว่าฉันฉันจะปวดท้องคลอดลูกอะพี่ ใช่ไหม
โถอีเพียงอีเหอ ไอ้คนท้องนุ่นเก้าเดือนก็ถึงจะออกทีนึงที่มึงท้องได้กี่เดือนเองมึงจะคลอดลูกแล้ว
ก็ฉันปวดท้องจริงๆอะพี่
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามึงนั่งรถมาเนี่ยโค้งมันเยอะ นะมึงอาจจะเวียนลูกมึงอาจจะแกว่งไปทางนู้นแกว่งไปทางนี้มันอาจจะทำให้มึงเวียนหัวได้คลื่นไส้ถูกไหมปวดท้องนี่มันอาจจะแล้วทีนี้ทีนี้กูว่านั้นมึงไม่เป็นอะไรหรอกมึงเดินไปหน่อยเดี๋ยวไปเจอโรงพยาบาลนะ
โอ้ ก็จริง อ่า
แล้วเราก็ไปไปให้หมอเขาตรวจว่าเป็นอะไรแล้วเราก็ถือโอกาสฝากท้องกับหมอเขาไว้เลยนะแล้วพอครบกำหนดเก้าเดือนเราก็มาเอาท้องคืน
ดีจ้ะ เฮ้ย พี่จวนฝากท้องก็ไม่หมายถึงแบบนั้น
ทำไง
เขาหมายความว่าให้เราเนี่ยไปหาหมอแล้วก็ให้หมอเขาตรวจเขาให้น่ะให้เขาดูแลเรา
คอยตรวจคอยดูแล
<laughs> ใช่
อืมแล้วไปไปหน่อยเดินนิดเดียว
โอ้ โอ้ยพี่จวน
นะ
ก็จริงที่พี่ว่านะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วฉันว่ามันน่าจะเสียท้องเฉยๆอะพี่
เออ
ไปดีกว่านะ
ไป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 
โอ้ย
เดินหน่อยเดินหน่อย
ฉันว่าฉันดีขึ้นเนี่ย
เดิน
โอ้โอ้โอ้
อะไร
พี่จวนโอ้ย
ฮะ อะไรอะไรเป็นยังไงเป็นยังไงมันปวดยังไง
ปวดท้อง โอ้ ยจะปวดท้องโอ้ยจะไม่ไหวแล้ว
มันปวดยังไงมันปวดยังไง
มันปวดอะมันปวดมากเลยพี่จวน
มันปวดแบบทวงทวงไหม
โอ้ย ใช่มันปวดท้องแบบนั้นเลยอะพี่จวนโอ้
อือหือกูก็ถาม มันปวดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ย ใช่ไปตามหาหมอไปตามหมอตำแยมาแล้ว
หมอตำแย
โอ้ยพี่จวนจะปวดท้องไม่ไหวแล้วโอ้ยมาหรือยังเนี่ย โอ้ยใจเย็นก่อนนะลูกโอ้ย หมอมาหรือยังพี่จวน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมโอ้ยหมอ
ทำไมอึ้งอะไร
พี่จวน นี่แกอย่าบอกนะว่าแกจะมาผูกคอหนีตายใช่ไหมใช่ไหม
อะไรเนี่ยผูกคอหนีตายอะไรของมึงเนี่ย กูไม่ได้จะหนีตาย ที่กูทำอย่างนี้เนี่ยกูเคยเห็นโบราณเวลาเขาจะคลอดลูกเนี่ยเขาผ้าขาวม้ามาแขวนไว้ก็คือไว้กับเปแล้วเขาท้องจับดึงแล้วก็เบ่งเด็กมันถึงจะออกมันไม่มีคือไม่มีแปรกูก็เลยมาเป็นคือมาเป็นแปรให้มึงเนี่ย
โอ้จริงเหรอพี่จวน
นี่กูวิ่งไปเอามาจากบ้านแล้วเนี่ยของพ่อเขา
ฉันเข้าใจผิด โอ้โหแกไปไกลจังเลยโอ้ยมันได้ผลใช่ไหมเนี่ย
อ่า เดี๋ยวพอกูนับหนึ่งสองสามมึงดึงแล้วก็เบ่งนะเด็กมันถึงจะออกนะเอายังพร้อมยังนับหนึ่งสองสาม
ดึง จ้ะ เอาแล้วจ้ะ ดึง เออ
สองคนจะกระเบ่งไม่ออกก็แย่แล้วเว้ย เอาไหมนับหนึ่งสองสาม
อ้าว
อีเพียง จวนยัง
ยังไม่จวนเลย
กูจวนแล้วนะ
แกจะบ้าหรือยังไง
เอามึงรีบรีบออกซะก่อนกูเลยของกูเสมอเนื้อแล้ว
เอาหนึ่งนะพี่จวน
เอานับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอ้าว
เบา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 
โอ้
โอ้ยเพียงไปดึงเบาๆดึงเบาๆ
ย โอ้ยพี่จวนไม่ได้ผลเลย
เกือบหักแล้ว เฮ้ยนี่อีเพียงเว้ยกูก็ลืมนึกไปเว้ยเฮ้ยลูกลิเกเนี่ยนะกว่ามันจะออกมาได้เนี่ยตัวอีแม่ต้องร้องอะไรต่ออะไรซะหน่อยนึงวะ
โอ้ โอ้ย แล้วแกจะให้ฉันร้องอะไรเล่า
เอ้าก็อย่างเช่นว่าปวดท้องร้องข้าวไม่มีใครหนุนหลังเห็นพี่ต้องแน่
อ๋อ ร้องแบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
ได้จัดไป โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
ร้องเพราะๆลูกจะได้สวยๆ
ว่าโอดโอย โอ้
ร้องก่อน มึงร้องก่อนสิ
โอ้
มึงมาร้องอันนี้เมื่อไหร่จะออกเรา
ก็จะปวดท้องเนี่ยพี่จวน
เออเราเร็วเข้า
โอ้ ว่าโอดโอยโอยดิง ปวดสุดเหลือ จะเหลือริน แม่ปวดจนสิ้นเสียงสั่ง ปวดเหมือนใจ จะหลุดโอ้ ปวดเสียสุดกำลังโอ้
และแล้วเพียงใจก็คลอด มาแล้วครับ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เป็นไร
เป็นลิเกนี่แน่ แต่ออกไปแล้วฉากแรกแล้วก็หายแม่งไปยาวเลยทีเนี้ย
ทัก เป็นตัวอะไรวันเนี้ย
ตอนแรกเป็นฤาษี
แล้วตอนนี้อ่ะ
ลือมา
ฤาษีหรือม้า
เกี่ยวมาส่งมา
มาส่งม้า
ส่งมา
ตำรว
โอ๊ย
จ
ไม่ใช่ม้าเม็ดม้าหัวมาตัว
อ๋อหัวเชื้อม้า
เขาคลอดลูกใช่ไหมล่ะ
เขาคลอดลูก
อ่า
แต่ทำอะไร
กับมันคลอดลูกตรงนี้ให้สมจริงสมจังเด็กมันก็ออกตรงนี้แน่เด็กบ้านพ่อออกตรงหูไง กูผิดอะไรเนี่ย
ก็วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันน่าเกลียด
เอาวางไว้นี่
เออมีครงมีครู
เออวางไว้นี่มันคลอดลูกคลอดลูก
ไปไปไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว แม่เขารู้ไหมว่ากูมาเล่นลิเกเนี่ยวันเนี้ย หายออกมาฉากแรกโหนดเขาลุงลังไปหมดแล้วเขาจำกูได้เปล่า
แม่มา ไม่ประกาศชื่อไงเราน้องเบลอ่ะ
ก็ประกาศแล้วกลัวแม่จะไม่ได้เดี๋ยวออกอีกบอกแม่ด้วยวันนี้กูมานะ
เออแม่มานะ
เออกูมากูมาเดี๋ยวออกมาเล่นอีก
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไม
กินข้าวผัดยัง
ทำไมอ่ะ
ออกฉากแรกใช่ไหม
เออ
แต่พอฉากสี่ ปูเปอร์หายหมดเลยมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้กินปู
แน่ใจนะข้าวผัดปูไม่มีปูเลย
ควายปูหมดตั้งแต่ฉากสองแล้ว กูไปนะ
อะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพลงม้าเข้าเนี่ย
กูเล่นกุ้งเก่ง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  เออรองเท้า มาไม่ใช่ไม่ เหงาไง เหงาเหรอ
ออกตั้งแต่ฉากแรกแล้วหายเลย
นี่เข้านี้เข้านี้ เป็นม้าใส่รองเท้าช้างดาว หลายจริงเฮ้ยใครขวบต้องเข้าฝั่งนี้ที่เหงาอ่ะ ไปเร็วเฮ้ย ล้ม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 หน่อย อะอะไรอ่ะคนละม้าคนละม้าแม่ง คนละม้าอันนี้ ไม่มีหัวม้าแล้วไอ้ที่ม้ามันมันม้าดีดที่มึงทำเนี่ย โอ้ย ดูสักหน่อย ออกยากออกเย็นกันเลยไรเว้ย หลาน ดูที่หน้าตาเป็นยังไง ท้องกับม้า หลงประทวนพอพระจะเป็นจะตายแก ถึงว่าออกยากออกเย็น ก็ดูที่ตะปุ่มตะป่ำเยอะเลยเนี่ย ถูลู่ถูกัง เอาอีเพียง ไงละมึง ลุกจะไปหาหมอไปเพียงเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไอ้มันเห็นไม่ได้เลยเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย
พี่จวน นี่ฉันคลอดลูกแล้วใช่ไหมพี่
คลอดแล้ว
โอ้ย แล้วลูกฉันล่ะ ลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหม
โอ้แข็งแรงโตไปต้องวิ่งเร็วแน่นอน
ฮะ จริงเหรอจ๊ะพี่
ขาแข้งมันดูยาวนะ
แล้วลูกฉันน่ะ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเหรอจ๊ะ
กูก็ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
พี่จวน
ฮะ
ทำไมพี่เรียกลูกฉันตัวแบบนั้นเล่า
ไม่ลิเกมันก็เรียกเป็นตัวทั้งนั้นแน่เออตัวโกงตัวตลกอะไรงั้น
อ๋อ แต่ลูกฉันน่ะหน้าตามันเหมือนใครเหรอจ๊ะ
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ สายไฟแม่มซะเยอะเลยอะ
พี่จวน นี่พี่รู้แล้วเหรอ ว่าใครเป็นผัวของเพียงใจอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแล้วพอลูกมึงออกมาเนี่ยมันชัดมาก
ถ้าอย่างนั้นเพียงใจน่ะขอดูลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มึงมึงนอนพักผ่อนก่อนเดี๋ยวกูพาลูกไปล้างตัวก่อนนะเออนอนนอน
ทำไมล่ะพี่จวนจะขอดูลูกฉันหน่อยไม่ได้หรือยังไง
มึงนอนเถอะเจ้ากู
อย่าบอกนะ ว่าลูกฉันน่ะ ต้องหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
พี่ถึงได้ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ยังไงมันก็เป็นลูกฉันนะพี่จวนฉันขอเถอะนะพี่ฉันอุตส่าห์ตั้งท้องลูกมาให้ฉันได้เห็นหน้าลูกสักนิดนึงได้ไหมนะ
เออเอาเอาเอา เอาว่ามึงมึง เอาไว้
นะจ๊ะ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าก็ต้องรู้
จะขอดูลูกหน่อยนะพี่จวนลูกฉันคนหิวนมนะ
อ่ะ เนี่ยลูกมึง
ลูกฉัน
อีเพียง อีเพียง
ตกใจ ทำใจไม่ได้นิ่งไปเลยครับ
อีเพียง เฮ้ย พูดอะไรไม่เคยฟัง บอกไม่ให้ดูก็อยากจะดู พอดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วมันก็มาเป็นอย่างเงี้ย เป็นอะไรเป็นสักคนหนึ่งอะ กูจะอยู่ยังไง บ้านช่องก็กลับไม่ได้ มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เดี๋ยวประจำแม่มตะนี่ ลุก
เฮ้ยพี่จวน นี่แกทำอะไรเนี่ยพี่จวน แกไปเอาลูกใครมา
ลูกมึงนี่แหละ
มันไม่ใช่ลูกฉัน แกไปสลับลูกใครเข้ามา
สลับลูกสลับเลิกอะไรกันเนี่ยลูกมึง
ไม่ใช่ลูกฉัน พี่จวน ทำไมลูกฉันหน้าตามันเป็นแบบนั้นล่ะพี่
ไม่รู้มึงอะไรมึงทำอะไรไว้ล่ะ
ไม่จริงใช่ไหม จะไปทำเวรกรรมอะไรเนี่ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง พี่จวน ลูกฉันไง
ล ลูกกูมั้ง ลูกมึงนี่เนี่ยลูกใครล่ะ
ไหม ขอดูได้ไหม
อุ้มดีๆนะเว้ย มันเพิ่งเกิดมานะมันเพิ่งคลอดนะ
ลูกฉันเหรอเนี่ย หน้าตา มันน่ารักเนาะ
เออเออดีแล้วคิดอย่างนี้ก็ดี ยังไงมันก็ลูกเราเว้ย
ดูสิ ดูหน้าลูกฉันดิพี่จวน
เป็นไงเป็นไงโอ้ดูหน้าดิดูหน้ายาวๆเรียวๆอย่างนี้นะ
มีหูตั้งสองตั้งด้วย
เออมีหูต่างๆ เออมีปากยาวๆเออ
พี่จวน
เออ
ลูกฉันน่ะมันหน้าตาน่ารักเนาะ
เออดีแล้วแหละดีแล้วแหละแค่นี้กูก็สบายใจแหละกูไม่ต้องเครียดว่ามึงจะมารู้สึกยังไงแหละเออมึงรับได้ก็ดีไป
ใช่ พี่จวน
หืม
ทำไม ทำไมลูกจะไม่ร้องอะพี่จวน ทำไมอะลูกลูกจะเป็นอะไรอะพี่จวน
ไอเด็กมันไม่ร้องก็ดีแล้วพ่อแม่จะได้มีเวลาหากินไงเออ
ลูกจะไม่ร้องลูกจะต้องเป็นใบ้แน่เลยอะ
เอ อโถเด็กมันเพิ่งจะคลอดมามึงให้มันพูดได้เลยไงแล้ว
ลูกจ๋า ลูกทำไมไม่ร้องว้าย พี่จวน
ฮะ
ลูกจะร้องใหญ่เลยเดี๋ยวแกได้ยินไหม
มันร้องไง
มันร้องใหญ่เลยนะมันร้องใหญ่เลยมันร้องเนี่ย
มันร้อง
ได้ยินไหมพี่จวนเฮ้ยลูกจะร้องใหญ่เลยโอ้อ๋อร้องใหญ่เลยเหรอลูก
เออ ไปร้องไกลๆหน้ากูไป
ลูกจะร้องใหญ่เลยพี่จวนโอ้
เออ
ลูกจ๋า ทำไมเหรอลูกหิวนมเหรอลูกโอ้ยหิวนมใช่ไหมได้ลูกมามะมากินนมแม่มะ
แม่อีเพียงหมายรุ่นกูนี่ต้องนมกล่องแล้ว
แกไม่ต้องพูดเลยนะฉันจะกล่อมลูกฉัน
เออกล่อมไปเถอะ นี่มึงโวยวายอยู่คนเดียวเอ้ย มึงบอกใครอ่ะ
บอกทุกคนเลย
บอกทุกคน
เบาๆนะ
มึงเห็นใครวะ
นกเอียงเอ๋ย ขึ้นไปไข่บนยอดตาล
อ้าวถูก อันนี้ถูก
พี่จวน
อะไรอ่ะ
จะกล่อมลูกฉัน
นกเอี้ยงมันไข่อยู่จอตาลอยู่แล้วแหละ
มันไม่ได้เล่นแบบนี้เลย
มัน อ้าวมันต้องเล่นอย่างนี้เนี่ยมึงจะให้กูเล่นยังไงล่ะ
ฉันจะกล่อมลูกฉันแก
เอาแมวเอาแมวแมวเหมียวที่แมวเหมียว
อุ้ย
แมวเหมียวที่แมวเหมียวที่
ฉันขอโทษ
ไอ้คนนี้อะไรเข้ามึงเนี่ย
ฉันจะกล่อมลูกฉันฉันสู้เลยเนาะ
ไอ้คุ้มดีคุ้มร้าย
นอนแล้วลูกนะ แม่เมีย ขึ้นไปไข่บนยอดตาล
มึงให้นกเอี้ยงไปไข่แหละดีแล้ว มึงจะให้แมวตะกายก็ไปไข่เป็นยอดตาลทำไม
เงียบไม่ต้องพูด
เออมึงเออ
ช่วยกล่อมลูกฉันเออนอนนะลูกนะ อืม อืม อืม
อ้าว ไอ้เพีย โถหลับพร้อมลูก ปัญหาสังคมนะเนี่ย นะ หลับพร้อมกับลูกผัวกลับมาจากทำงานไม่มีข้าวกินก็ทะเลาะกันบ้านแตก เออมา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  เออยังไงเองก็เป็นหลานเนาะเออเพียง มึงมานอนอะไรตรงนี้เราไม่ต้องหรอกนู่นไปนอนโรงพยาบาลนู่นไปลุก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 งูเงี้ยวเขี้ยวของมันเยอะไป อีเพียง ว้าย ว้าย เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่จวน กี่โมงแล้วเนี่ย นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
อาจจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
พี่จวน หลับซะพอเลยแกก็ไม่ปลุกฉันเลยนะนี่เห็นไหมเนี่ย
ทำไม
นี่มันได้เวลาโชว์แล้วเนี่ย
โชว์อะไรอ่ะ
ก็นี่มันได้เวลาโชว์แล้ว
เขาโชว์ตั้งแต่สามทุ่มแล้ว
โอ้ยกินไม่ปลุกฉันเลยนะพี่จวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันจัดร่างกายก่อนฉันจัดร่างกายก่อน
อะ
สวัสดีนะคะ
ฮะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีคุณแม่นะคะสวัสดีนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้พาทุกๆคนนะคะมาชมคอนเสิร์ตลำไย ไหเงินดำ
ไหทองคำ ไห
เราไม่ต้องเหมือนเขาไง
อ๋อก็เราไปก๊อปปี้
ใช่
อ๋อแล้วมึงมาบ้านไหว้ใครนี่ลำไยเหรอ
นี่ลำไยเองค่ะ
มีเพลงลำไยไหม
มีเพลงลำไยค่ะ
ขอเพลงลำไยเวลาออกคอนเสิร์ตสักหน่อยดิ
จัดไปเลยค่ะ
เอามา
ยังจำและไม่เคยลืมเลือนไว้คอยเตือนและตัวเองเอาไว้ถ้าฉันนั้นคือลำไยก็บอกเอาไว้
อีเพียง อีเพียง อันนี้มันเพลงคุณลำไย หมายถึงว่าเพลงที่ร้องสนุกสนานน่ะนี่มันดึกแล้วต้องร้องสนุกสนานหน่อย
ต้องแบบจัดไปเลยใช่ไหม
เออเวลาเวลาเขาออกคอนเสิร์ตเนี่ย
อ่ะ
เออที่เขาร้องเพลงบ่อยๆอ่ะ
อ่ะ
ลำไยอ่ะ
ได้
เออมา
เยี่ยลัง เยี่ยลัง
ลิ้นไม่ต้องแลบ ยายแลมลิ้นไม่ต้องยายแลม
อ่ะ เยี่ยลังละอีตอนสาวผิวขาวไอ้ยอดนะ
ทำไมมึง ทำไมคอนเสิร์ตมึงมีปัญหาจังเลยว่าเป็นไรเนี่ย อะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้พี่จวน
ทำไม
แกไม่เห็นเลยไงว่าลำไยอ่ะเขามีแดนเซอร์ชายแล้ว ฉันว่าฉันต้องหาแดนเซอร์ชายน่ะมาเต้นคู่กับฉัน
ฮะ
หาใคร
กูสินะ
พี่จวน
ไม่มีไม่มีใครแล้วนี่
แดนเซอร์ไหม
เพลงอะไรนะ
เยี่ยลัง
มึงร้องให้เสด็จเลยเดี๋ยวกูเต้นให้สนุกเอง
เยี่ยลังไล่ต่อสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากับต้องย้อนไป อายุแกดาดไว้เป็นพอดี ผู้ต้องต้องเห็นอ่างน้องเยืองกายเฮมันใจจะวายไม้ไปดูของฟรี ลำน้ำก็พัดมาย้ำลาตีฮะอย่าลำโซ่พี่ออกมาที่แท่นดัง โอ้ โอ้ ละนายโอ้ ละนายน้อยเอ้ยเอ้ เอ้ เอ้ นุ่งผ้า ตรายายเล็ก อีตอนสาวสาว นุ่งผ้า ตรายายเล็ก อีตอนสาวสาวใส่เสื้อผ้า
ไอ้ อีเพียง แล้วกูเคิมนานด้วยเนี่ย กูอายเขาไหมเนี่ย ยายแล่มดีๆมึงมาพาชุมพลอะไรของมึงเนี่ย
คุณแม่ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ไม่ชอบสิ
ไม่ชอบก็ต้องเปลี่ยนเพลงสิคะ
เปลี่ยนเพลง
ใช่ค่ะ
เขามีสองเพลงฮิตสองเพลงมันกำลังโด่งดังเป็นไวรัล
ไวเล
ไวรัล
ไวเล
เออช่างแม่งไปเถอะ
อ่ะนะพี่จวน
เออ
Dream
เพลงอะไร
The Dream
จะเอากระโถนไหม
The Dream
จะถุยก็ถุยมาขากกูได้
ดนตรีมา
ดนตรีก็ดนตรีมามึงตรีมาตรีมาก็จะรู้ไหมล่ะ ดนตรีมา
สามสี่ นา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 
ไม่มีเนื้อเลย มึงร้องไม่มีเนื้อเลยเนี่ย
เอา
ไอ้ เพียง เดี๋ยวเว้ย กูเหนื่อยจังเลยวะ เอางี้นะ กูถามมึงเลยแล้วกัน
อืม
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
อ้าว
ไม่ปกติ
ทำไมฉันจะจำแกไม่ได้แล้ว
นึกว่าบ้าไปแล้ว ดี
พี่เจ้าไง
ฮะ
พี่เจ้าไง
เจ้าอะไรของมึงวะ
เจ้าดอกไม้ประเดียวก็หายก็จะไม่เจ็บใจเท่าไรสิ้นเดียวเราจะชอบมาลิคำนี้จะไปที่ไหน สองกินหอมแซ่บฉันโซได้ใครอยากกลัวไม่พวงมาลัยที่จะทำทนไม่ไหวแล้วเธอ
ทำไมกูเต้นกับมึงได้ทุกเพลงเลยวะ เต้นดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ก็เต้นตลอดไปเลยวะ เอ <laughs> อ
ใช่เจ้าไหม
ไม่ใช่
ถ้ามึงไม่ใช่พี่เจ้าของกูแล้วมึงเป็นใคร
กูก็เป็นของกูเนี่ยแหละ กูแค่ถามมึงว่าจำกูได้ไหม
อย่าบอกนะ
กูไม่ใช่พี่เจ้าแล้วกัน
ว่ามึง มึงไม่ใช่พี่เจ้า
เออ
แต่มึงคือไอ้คอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ไอ้นี่บ้าหลายอย่างจังวะ
อ๋อ
ยังไงอะ
มึงคือไอ้คอมมิวนิสต์มึงจะมาแย่งประเทศไทยกูใช่ไหมโอ้
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
มึงจะมาแย่งประเทศกูกูจะยิงมึง
เอ้ยอย่าเล่นปืนนะโดนหูโดนตาบอกอีเพียง อีเพียง
เอาแล้วครับ
อย่าโดนหูโดนตาอย่า อย่าบีบคั้นกูนะเอาระเบิดไปแดก
เฮ้ย นิ่งไปเลยครับ
ยังไงมึง บีบคั้นกูนัก จะระเบิดไปทีเงียบกริบเลย <laughs> บ้าคนเดียวไม่ได้ชวนกูบ้าด้วย อีเพียง อีเพียงเฮ้ย อะไรเนี่ย
พี่จวน อย่างเงี้ย มันก็ต้องฆ่าดิ
ท่าไหน
ฉันว่ามันต้องฆ่า
ท่าฉลอง
มันฆ่า
ท่าอะไรของมึง
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกนี้ยกทั้งใจให้เลยเอาแม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเซมาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกนี้ยกทั้งใจให้เลยเอาแม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพักใจเธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ไปหาหมอกัน ไปหาหมอ
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ถ้าไม่ไปกูจะเอาลูกมึงไปทิ้ง
ลูก ลูกพี่จวน
ชมการแสดงกันต่อไปนะ
เอาลูกฉันคืนมานะ ลูก